สาวเมืองสิงห์ ยอดหญิงของพี่
ยูทูบเบอร์
เลิกกันมานานแล้ว
พี่ลงไปหา ชื่อแน็กอยากรู้มั้งหรือยัง เริ่มทำแล้ว แก้ว เสร็จแล้วครับชื่อช่องว่า ไม่โหลดอีก YouTube เติมเน็ตก่อนนะคราวหลังอ่ะ ต้อง Amazing เหรอ ใช่ไหม Amazing นะครับ ชื่อคลิปว่า G อีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่มาหา พี่ไปนู่นมา สวัสดีคุณพร
ครับผม มันอยากใกล้พี่มันบังคับให้ผมทำเจ็บเลยตีผมเอาตีผมเอา แข็ง แต่เดี๋ยว นี่เห็นอย่างนี้สนิทกันนะสนิทกันเอา
ใช่ อยู่โพพวง
จริงไหมเนี่ย
อยู่โพพวง
พี่จำผมได้ไหม ร้านเจ๊แจ๋วร้านเจ๊แจ๋ว
ร้านใหญ่แจ๋ว อ๋อ ที่อยู่ติดแม่น้ำ
ติดของ
ติดคลอง
อะไรวะ ผมยาวๆผมยาวๆโอเคครับ
ค่อยๆ เอาใหม่นะ
ยาวๆยาว
ยายแจ๋วยายแป๋วยายแจ๋วนี่ผมสั้นๆป่ะ
ๆยาวถึงไหล่เลย
ยาวถึงไหล่เลยแป๊บนึงนะ ยาวถึงไหล่ ยาวถึงไหล่แต่มึงทำถึงไหล่
หุ่นขาวหุ่นขาวเนี่ยอ้วนอ้วนอ่ะอ้วนอ่ะ
เดี๋ยวต้องให้พี่โชว์ก่อนดิให้พี่โชว์ก่อน
โอเคโอเคโอเค
ไอ้น้องรีบซะแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
น้องรีบนะที่ผมผอม
อ้วน
ที่ขาวๆอ่ะ
ดำปิ๊ด
มีลูกสองคน
โอ้ยคนเดียว สะใจแล้วใช่ไหมเนี่ยสะใจแล้วต้องจ้างนะ
ไม่ไอ้นี่ไม่มึงสะใจยัง
ครบแล้วครับ
นะสะใจนะสถาพร
ศาสตพรครับ
ช่องนะชื่ออะไรนะ
ศาสตพรครับ
ศาสตพรแปลว่า
ไม่รู้ครับ เอาไม่รู้ไม่รู้ถามอย่างอื่นไม่รู้อันนี้ข้อนี้ไม่รู้เลยคุณนะ
นามสกุลพวงจำปี
ครับ
มีความหมายไหม
มีครับ
แปลว่า
ควรจะปีครับ เมื่อกี้พี่จะถามอะไรนะผมหลุดไปเลย
ไม่น่าถามอ่ะ
อ๋อ
ไม่พวงจำปีความหมายของพวงจำปีคือพวงจำปี
ครับผม ควรจะปี ครับผม
ได้ทำช่อง YouTube ไหมฮะ
ครับ เอามีแค่ช่องเดียวครับ
เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าร้องเพลงใช่ไหม
เอาเยอะนะ ยักษ์เยอะ
ร้องเพลงเพราะมากอยากฟังไหมครับ เพลงอะไร
ครับ
เพลงอะไร
เลือกกันมาเลยดีกว่าเนี่ย ขอเพลงผมเอง
มีซิงเกิลด้วยเหรอ
อ๋อร้องให้สาวสิงห์บุรีนะครับชื่อเพลงว่านิราศเมืองสิงห์นะครับไปหาดูกันได้
ไปหาได้ที่ไหนฮะ
YouTube เลยครับ YouTube
YouTube
ครับผม
อ่ะ ถ้าอยากฟังเพลงนิราศสิงห์บุรี
เมืองสิงห์ครับนิราศเมืองสิงห์
เมืองสิงห์ อย่างกับสุนทรภู่
ครับผม ท่อนเดียวครับท่อนเดียวผมเขิน
ปกติคือท่านสุนทรภู่เนี่ยเวลาจะไปเมืองไหนอะไรยังไงต้องพรรณนาเกี่ยวกับเมืองนั้นๆจีบสาวนั้นๆแต่นี่คือ
ใช่ครับนิราศครับ ใช่ครับ นิราศเมืองสิงห์ครับ
อยากฟังไหม ปรบมือ
โอ้โหเอาจริงนะพี่
เอาจริงดิถอดได้ด้วยถอดแมสด้วยถอดแมสด้วย เฮ้ยใส่ดีกว่าใส่
ท่อนเดียวท่อนเดียวนะ
ยอมถอดจะได้เห็นหน้าจะได้เห็นหน้า
ท่อนเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยไปตามต่อใน YouTube นะครับ
ไม่ต้องโปรโมทอ่ะ
สาวเมืองสิงห์ ยอดหญิงของพี่ จากกันมานานหลายปี ใจพี่ก็คิดถึงนา
ไม่ต้องตกไม่ต้องตกไม่ต้องอย่าเดี๋ยวล่ม
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งนะครับเป็นเพลงฮิปฮอป R&B ครับผม
เหรอ สาวเมืองสิงห์
อ่ะท่อนฮุกครับท่อนฮุกครับ เช็ดน้ำตาและบอกมาว่าบ้านคุณน่ะอยู่ที่ไหนช่วยไปเก็บกับผมได้ไหมผมไปส่งที่บ้านคุณไม่ต้องรู้จักไม่ต้องมาทำเป็นทักทายผมก็แค่เป็นห่วงนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวมันอันตราย Fall in love in the money above It's coming before you sip in your cup my baby ปล่อยอารมณ์ไม่ตามใจ My baby จะแค่ให้รักไม่เป็นไร ขอเวลาโอเคครับ
มึงเอาเวลาไปซะหมดแล้ว
อย่าลืมไปตามต่อนะครับผมจะได้ยอดซับขึ้นทันที
อยากฟังเพลงพี่บ้างไหม
โอ้โหไม่ครับ เอาอยากครับอยากครับ
ซะหน่อยสิ
อยากครับ
สัตพร
ผม
ช่วยพี่ทำมาหากินหน่อย
ผมติดตามพี่มานาน จริงๆ
เพลงนี้อีกหน่อยจะดังในต๊อกแตก
TikTok
จะดังใน TikTok ชื่อเพลงว่าห่มผ้าให้นุ้ยหน่อย
เคยฟังกันไหม
กูยังไม่ได้ลง ยังไม่ได้ลงยังฟังที่ไหนล่ะ
เอา
พี่แต่งสดๆเลย
นั่นไงแต่งสดๆโอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้วฟังเลยนะ ห่มผ้าให้นุ้ยหน่อย อย่าปล่อยให้นุ้ยเหงา แล้วพี่ก็เอาความรักจากนุ้ยไป
โอเคขอเสียงปรบมือครับผม อ๋อยังไม่จบเหรอเอ้ยโอ้โหแต่ยังไม่จบเอาต่อไหมครับ
ตัดขอบคุณครับสัตพร
ครับผม
ตั้งคณะกันไหมเรา
อ๋อคณะตลก
คณะหมูกรอบ
แม่
ถามว่า ลิล่าตรงไหนแต่เกี่ยวกับการจีบสาวพาสาวไปส่งบ้าน โอเคปล่อยแล้วยัง ปล่อยแล้วใช่ไหม อะ ปล่อยใน YouTube ใจหายหมดโอเค ชิงชองเหรอ เอาแล้ว ขอดูหน่อยเกี่ยวกับศิลปินใช่ไหมครับศิลปินเกาหลีใช่ไหมครับ อะไรนะ อ๋อเอาไว้หวีดผู้ชายนะครับชื่อว่า อยู่ใน อยากที่จะเป็นนักแสดงมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับ
สาวเมืองสิงห์ ยอดหญิงของพี่ จากกันมานานหลายปี ใจพี่ยังคิดถึงนาง ท่ามกลางแสงสีสีวิไลผู้คนที่สับสนและวุ่นวายมองไปบนถนนที่จอดยาวและเดียวดายเหมือนเวลามันหยุดหมุนเวลาสีวายดูเธอช่างโดดเดี่ยวระว่างเปล่าเหมือนเธอจะไม่มีใครไม่เหมือนกับที่ฉันได้ยินข่าวมา แววตาเธอเศร้าไปถึงข้างในเช็ดน้ำตาได้บอกมาว่าบ้านคุณน่ะอยู่ที่ไหนช่วยไม่เกียดกับผมได้ไหมผมไปส่งที่บ้านคุณไม่ต้องรู้จักไม่ต้องมาทำเป็นทักทายผมก็แค่เป็นห่วงเดินทางคนเดียวมานานแต่ลาย Fall in love in the money bar Please call me before you sleep in your ground Oh baby ปล่อยอารมณ์ไม่ตามใจ My baby จะแก่คืนนี้ก็ไม่เป็นไร
สาวบางโคสาวบางคล้ามว่างามแล้ว ทั้งห้วยแก้วบางตะย่องเคยมองหา จากบางพานยันคลองขุดบางพุทราไม่เห็นว่างามซึ้งสักหนึ่งนาง
ท่ามกลางแสงไฟที่พร่ำพราวท่ามกลางแสงดาวที่ส่องแสงยินบนสะพานที่ทอดยาวมองเห็นหมู่ดาวและใจแสงผู้หญิงบางคนที่เธอดูเหมือนกำลังจะเศร้าใจไอ้ผมก็เป็นคนดีเข้าไปดูแลเธอที่ข้างในสวัสดีครับคุณชื่ออะไรคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นคุณร้องไห้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วคุณโอเคหรือเปล่าถ้าอยากรู้จักกันมากกว่านี้แล้วคุณมีแฟนหรือเปล่าให้ผมไปส่งได้ไหมไม่ว่ายังไงและบ้านคุณไกลหรือเปล่าเธอนั่งและสอนผมมาน้ำตาที่ไหลของเธอมันช่างอุ่นและแขนของเธอที่โอบมากอดและบอกกับผมว่าว่างอยู่เธอบอกเธอไม่มีใครเพราะเธอเสียใจและเธอก็เศร้าอยู่เธอซ้อนและหลับลงไปและผมเกรงใจผมเลยไม่กล้าปลุกและผมก็พาเธอขี่รถออกไปทางสายอินบุรีไปออกแม่ลาเข้าบางละจันและลงใต้พรมบุรีไปท่าข้ามท่าช้างบางมันสิงห์บุรีไปบ้านไล่เข้าบางพาด้วยอารมณ์สุนทรี
สาวเมืองสิงห์ ยอดหญิงของพี่ จากกันมานานหลายปี ใจพี่ยังคิดถึงนาง พี่ยังรักมัน ไม่เคยมีวันจืดจางเหตุที่พี่เหินห่าง เพราะสักนางจะสูงเกินไป เช็ดน้ำตาได้บอกมาว่าบ้านคุณน่ะอยู่ที่ไหน ช่วยไม่เกียดกับผมได้ไหม ผมไปส่งที่บ้านคุณ ไม่ต้องรู้จัก ไม่ต้องมาทำเป็นทักทาย ผมก็แค่เป็นห่วงเดินทางคนเดียวมานานแต่ลาย Fall in love in the money bar Please call me before you sleep in your ground. Oh baby ปล่อยอารมณ์ไม่ตามใจ มา baby จบแค่คืนนี้ก็ไม่เป็นไร